สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หน้าใหม่เปลี่ยนไปคนละคน เปิดหน้าใหม่ยุ้ย จีรนันท์สวยขึ้นกว่าเดิมมาก นึกว่าสาวเกาหลีที่ไหน หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงอยู่นานสำหรับนางเอกสาว ยุ้ย จีรนันท์มโนแจ่ม ที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกหก ก็มีเรื่องให้ชาวเน็ตพูดถึงขึ้นมา เมื่อหลายคนเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวยุ้ย พบว่าลุคของเธอดูเปลี่ยนไปเยอะมาก โดยภาพถ่าย portrait ล่าสุดที่สาวยุ้ยโพสต์ไว้นั้นมาในลุคหวานในแบบสาวเกาหลี เริ่มจากปัดคิ้วให้ดูฟุ้งๆพุ่งๆ คุมโทนความสวยด้วยการแต่งแต้มใบหน้าโทนชมพูอ่อน ตั้งแต่เปลือกตา แก้มและปากที่ทาลิปให้ดูเบลอๆ รวมไปขนตาจับช่องงอนยาว เสริมให้ดวงตาดูกลมโตมากขึ้น และยิ่งสาวยุ้ย ผิวขาวออร่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การแต่งหน้าในลักษณะที่ว่ามานี้ยิ่งทำให้เธอดูน่ารักแบบลดอายุสุดๆ โดยปกติแล้วถ้าใครติดตามสาวยุ้ยจะพบว่าสไตล์การแต่งหน้าของเธอนั้น แม้จะโทนหวาน แต่ก็ยังมีความคมเข้มซ่อนเอาไว้อยู่ โดยเฉพาะการแต่งตาที่ดูเฉียบ ซึ่งต่างจากลุคล่าสุดมากๆ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเห็นแล้วใจละลาย ต้องเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เช่น สวยมาก อันยอง อันใจมากเลย สวยมากครับพี่ยุ้ย หวานหวาน เกาหลีมากค่ะ ออนนี่ลุคสุดๆ สวยมากเลยค่ะพี่ยุ้ย ดูอวบอิ่มมากๆ มีน้องหรือเปล่านะ แอบลุ้น สวยมากเลยค่ะพี่ยุ้ย สวยทุกวันอยู่แล้ว พี่อะครับ สวยสะกดใจมาก แต่งสวยมาก ตาหวาน เป็นต้น สำหรับยุ้ย จีรนันท์ อดีตเคยเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด มีผลงานที่โดดเด่นจำนวนมาก และได้รับฉายาจากสื่อมวลชนว่าเป็นราชินีนักบู๊ ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ พิธีกร ผู้จัดละคร และแม่ค้าออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ